วาดอะไรได้กินอันนั้น สวัสดีค่ะ อยากกินชาเบล ฉันไม่ยอมให้พวกแกกินกินลูกฉันล่ะ
เป็นอะไรอ่ะ
แวมไพร์ซอมบี้ อะไรเนี่ยทำไมจับฉันมาตรงนี้เนี่ย
จับอะไรน่ะเธอนอนอยู่ตรงนี้แต่เช้าแล้วเนี่ย
เธออย่ากินลูกฉันนะ เธออย่ากินฉันนะ
ไม่กงไม่กินหรอกเป็นเพื่อนกันจะมากินกันทำไมล่ะ เนี่ยฉันหิวมากเลยอ่ะเธอมี เนื้อดิบเนื้อดิบเนื้อดิบให้ฉันกินไหมอ่ะเลือดสดๆอย่างเงี้ย
เอ้ยงั้นอ่ะเธอวาดอะไรได้กินอันนั้นเล่นกับฉันไหมล่ะ
เอาสิ
โอเค จะได้กันเริ่มเลย เอาล่ะอันแรกเธอจะต้องวาดหัวกระหล่ำดอกเนี้ยให้มันเหมือนสมองจริงสมองจริงสมองจริง โอเคหมดเวลา แล้วโชว์ให้ทุกคนดูเลยว่าใครจะชนะ แล้วคนที่ได้กินก็คือซอมบี้ซอมบี้ เนี่ยเธอวาดไม่สวยเธอจะต้องกินอันนี้ ดอกกระหล่ำสดสด
นี่นะฉันน่ะวาดสวย วาดสวย แล้วก็สวยมากเลย
อุ๊ยของฉันเหมือนกว่าโอเค โอเครอบนี้เป็นช็อกโกแลตใครวาดได้สวยก็ได้กินนะ แต่ว่ากติกาห้ามใช้มือใช้ปากใช้ปากในการระบายสีเหมือนกับช้าง
อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ งั้นอ่ะพร้อมไหมเริ่ม โอ้ยเอาอย่างนี้ไหมล่ะใครวาดได้ไม่สวยอ่ะได้กินไหมของแบบเนี้ยซอมบี้กับแวมไพร์อ่ะไม่ชอบกินหรอก Chickypie จะวาดไม่สวยเพื่อที่จะได้กินช็อกโกแลต
เหลืออีกห้าวินาทีนะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลา
เสร็จแล้ว
รอบนี้นะครับคนที่ไม่สวยจะได้กินนะครับ
โอ้ยฉันน่ะวาดสวยกว่าทุกคนเลยอะ
เย้ งั้นอะชิคกี้พายได้กินเย้
แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ
โอ้ทำไมอะ
มันจะมี มันจะมีสิ่งของอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ต้องจะต้องกินคู่กันนะครับ นี่แหละครับ
หืม
อุ้ยซอสศรีราชา
เป็นไงล่ะนี่กินของอร่อยอร่อยเลย
โอเค รอบนี้อ่ะให้หมุนตัวแล้วก็วิ่งมาวาดใครวาดได้สวยก็ได้กินไก่ โอเคพร้อมหรือยัง
พร้อม
หนึ่งสองสาม
สามนี่สิบรอบไม่ใช่เหรอเธอสามอยู่เลย
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แล้ว มาแล้ว
หมดเวลาครับหมุนตัวหมุนตัวหมุนตัวใหม่ครับ
โอ๊ย อะไรเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
แปดเก้าสิบ เฮ้ยหน้ามืดหมดแล้วอะ
โอเคครับถ้าพร้อมแล้วโชว์ได้เลยครับ
อันนี้อะไรอยากกระเพาะอาหารเหรอ อันนี้
ถุงปัสสาวะอันนี้ฉันยังไม่ได้อะไรเลย
อะไรอ่ะ
แล้วคนที่ได้กินก็คือแวมไพร์ อุ้ยมะนาวแต่ใช้มือข้างที่ไม่ถนัดนั่นก็คือซ้ มือ
แต่มันก็ง่ายไปอยู่ดีนะฉันว่านะ
อ่ะเหรองั้นอ่ะเริ่มเลยดีกว่า
ห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลาครับ
เย้
เย้
เสร็จแล้วโอเคงั้นอ่ะก็โชว์เลย อ้าวของเธอเหมือนทับทิมกรอบอ่ะโอเคแล้วคนที่ได้กินคือใครคะ โอ้ ว้าว ขบทั้งแก่นเลยแวมไพร์โอเค บูโอ้โหอ๋ออ๋อโอ้โห รู้จักต้นนี้ไหมแวมไพร์ซอมบี้
ต้นอะไรอ่ะ
มันคือต้นกระบองเพชร
หุยให้วาดไอเนี่ยนะ
ถูกต้องใครวาดได้สวย จะได้กินจะได้กิน วิธีของเราอ่ะเราจะต้องปิดตาวาดนะ
แล้วจะรู้ได้ไหมเนี่ยว่ามันจะวาดเป็นยังไงอะทรงเป็นยังไงอะ
แค่เริ่ม
และอย่าลืมว่าคนที่วาดไม่เหมือนจะได้กินนะครับ
เนี่ยเหรอ อ้าว เดี๋ยวเนี่ยหมดเวลาหรือยังอ่ะ
ห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลา
โอเครอบนี้นะคนที่ได้กินของอร่อยก็คือแวมไพร์ โอเค โอเครอบนี้เป็นมะพร้าว
งั้นน่ะเริ่มเลยละกัน
เสร็จแล้วเฮ้ยนี่
นี่ ของฉันน่ะสวยที่สุดแล้ว
ของฉันน่ะ perfect ที่สุด
นี่อะไรอย่างไม่สวยเลยอ่ะ
โอเค งั้นน่ะเริ่มโหวตกันเล
โหวตได้เลยค่ะ
ย
โอ๊ยทำไมของฉันน่ะ
อ้าว
ไม่ได้ล่ะ
ทำไมฉันอุตส่าห์วาดอ่ะเนี่ยฉันว่าเหมือนที่สุดแล้วนะ ไฟว่าซอมบี้อ่ะเขาอะไม่ชอบกินผลไม้นี่ อุ้ย ถ้าใครว่าสวยก็ได้กินงั้นอะลงมือ
ใครวาดไม่สวยได้กินนะครับ แล้วก็ยังมีวัตถุดิบปริศนาอีกหนึ่งอย่างนะครับ
อ้าว ทำเสร็จแล้ว นี่
เหมือนกว่าอีกค่ะ
โอ๊ยนี่ซอมบี้เธอจะบ้าเหรอสี่แก่นเขาตั้งขึ้นเรียงมาแบบนี้ดูยังไงเป็นแบบนี้ล่ะ
ใช่ ก็เธอน่ะไม่สวยที่สุดแล้วล่ะ
อ้าว ได้ได้กินได้ได้กินได้ได้กินแล้วมีปริศนาด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมฉันได้กินล่ะ
ถ้าไม่สวยที่สุดอ่ะได้กิน
นี่ไงฉันสวยไงฉันว่าของเธอเนี่ยไม่สวย
สวยทุกคนขีดเป๊ะโอเค ขีดเป๊ะโอเคคนนี้กากบาทผิดแล้วโอเคแล้วปริศนามาเลย
โอ้โห
แอปเปิลวาซาบิโอเค กัดเลยกินเลย วาซาบิ อะอะไรเหรออะไรเหรอเฮ้ยสื่อไปถึงวิญญาณเหรอเธอบอกเขาหน่อยสิว่าถ้าเธอสื่อได้อะเธอถามเขาหน่อยได้ไหมว่าลูกฉันในท้องเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเอออะไรเหรอแวมไพร์เป็นอะไรอะ เออ เอออะไรอะเกิดอะไรขึ้นอะ ใครวาดได้สวยก็ได้กิน เออ
โอ้ยหอมจังเลยอ่ะ
แต่ว่า เดี๋ยวก่อนนะหอมจังเลยเธอต้องวาดก่อนงั้นอะลงมือ
โอ้ยนั่นน่ะ
หมดเวลา
โอ้ย
อุ้ยมาดูนะคะว่าของใครจะสวยแล้วก็ได้กินไส้กรอก โอ๊ยฉันตั้งใจวาดมากเลยอะแล้วทำไมซอมบี้ต้องได้กินน่ะ
ดูของฉันเนี่ยสวยจะตายเนี่ย
อุ้ยรอบนี้เหรอ
หอมจังเลยอะหอมมากแม่
แซนด์วิช งั้นอะเริ่มเลยดีกว่า โอเคงั้นอะ
โอ๊ยฉันเนี่ยแพ้ตลอดอยู่แล้วเนี่ย
โอ๊ย โอ๊ย
เกมอะไรเนี่ยกินก็ไม่ได้กินเนี่ย
แล้วเนี่ยซอมบี้ได้กินตลอดเลยอะ รอบนี้หิวกันทั้งหมดใช่ไหม
หิวมาก
งั้นอะเอาเป็นอะไรที่ทำให้สมองเราดีดีกว่างั้นอะวาดรูปปลาใครอะวาดได้สวยก็ได้กินปลาฉันอะอยากจะกินปลาแซลมอน
ฉันอยากกินปลาวาฬ
อยากกินฉลามอุ้ย
เฮ้ย
โอเคงั้นอะลงมือ
งั้นอะ เริ่ม ปลาวาฬเนี่ย เป็นปลาที่ตัวใหญ่เพราะตัวเนี้ยหิวมากตั้งแต่เล่นมาเนี่ยได้กินอะไรก็ไม่รู้
หมดเวลาครับ
เย้ เสร็จพอดี อุ้ยงั้นอะมาตัดสินกันเลยว่าใครอะจะได้กินปลา
ฉันต้องได้กิน
โอ้ย
อะไรอ่ะ
เย้ ชี้พายชนะเย้ได้ปลาไหนล่ะปลา
เธอต้องไปงมเองหรือเ
เฮ้ย อันนี้มันเป็นปลาดิบดิ ฉันจะกินได้ยังไงอะ
ถ้าเธอไม่กินอ่ะฉันขอละกันนะ
หนีดีกว่าห้องที่มันชุลมุน